พาไปหาหมออีกแล
มาแล้วมาแล้ว
้ว
เร็ว
อันนี้น้องโบไปหาหมออีกแล้ว
เร็วเร็ว
ไม่สบายเหมือนเดิม โอ้ย
เร็วเร็ว
เนาะ ต้องพาน้องโบไปหาหมออีกแล้วครับวันนี้
ไปเร็ว
นะครับน้องโบไม่สบาย
เร็ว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 
ดูเหมือนจากอาการจะหนักกว่าตัวก่อนที่เอาไปเนาะ
เร็ว
ข้าวเขาเริ่มไม่กินข้าวนะน่าจะเป็นมีไข้อ่ะ ไปหาหมอไปหาหมอ ไม่ต้องร้อง จะพาไปหาหมอ กำลังนั่งรถแล้วก็จะพาน้องแมวไปหาหมอครับน้องโบเขาชื่อน้องโบ ตัวนี้อายุจะน้อยกว่าตัว ที่เอาไปครั้งที่แล้วเนาะนะครับ ครั้งที่แล้วนั้นตัวมันจะใหญ่กว่านี้หน่อยแต่ตัวนี้มันจะเล็ก เขาไม่สบายน่าจะเป็นหวัดแมวแน่นอนเลย แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปหาหมอ ฉีดยาให้ก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าหมอจะว่าอะไรเนาะ <coughs> ตัวที่แล้วก็เหมือนกันเนาะนะครับ ตัวที่แล้วก็ไม่สบาย นะครับ เป็นไข้หวัดแมวตัวนี้ก็น่าจะเป็นไข้หวัดแมวเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเขามีอาการซึมแล้วก็ไม่ทานอาหารเนาะ นะฮะ แล้วก็ รู้สึก หายดีแล้วเนาะหายดีแล้วอยากกลับแล้วใช่ไหมอยากกลับแล้วใช่ไหมนะครับ เมื่อวานเขากัดผมด้วยเนาะนะครับ ตัวเนี้ย นะครับเขากัดผมแล้วก็ผมก็ไป ที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปฉีดยามาเนาะนะครับ ผมต้องฉีดอีก4เข็มนะฮะ ฉีดอีก4เข็ม <laughs> โอ้โหนะครับเมื่อวานนี้ก็ ฉีด ที่หัวไหล่ขวา2แล้วก็หัวไหล่ซ้าย1เนาะนะครับ แล้วก็ ฉีดยารอบแผลอีกประมาณแผลละ3เข็ม นะฮะ4แผล4 3 12เนาะนะครับ ฉีดรอบแผลนะครับ เพราะว่าเป็นแผลที่เขากัดแล้วก็มีเลือด ซึมออกมาเนาะนะครับ มีเลือดซึมออกมาคุณหมอก็เลยบอกว่า ต้องฉีดยา เข้าไปในแผลด้วยเนาะนะเพื่อ ฆ่าเชื้อเนาะนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า เขามีเชื้ออะไรเราไม่รู้เนาะนะเพราะว่าเป็นแมวที่ เลี้ยงตามธรรมชาติเนาะนะครับเขาอยู่อย่าง <coughs> ชีวิตอิสระก็คืออยู่ที่โรงงานนั่นแหละเนาะนะครับแล้วก็เขาก็ อาศัยแบบว่า กินอยู่ที่นั่นเนาะนะครับโดยมี เพื่อนๆที่ทำงานเนาะนะครับซื้ออาหารมาให้มั่งแล้วก็ ซื้อ ข้าวมาให้เขามั่งเนาะนะครับแล้วก็ซื้ออาหารเม็ดมาให้เขามั่งอะไรเงี้ยเนาะนะครับเขาก็ พอที่จะได้กินเนาะนะครับก็ช่วยๆกันไปเนาะนะครับเพราะว่าเขาก็มีชีวิต เนาะนะอยู่กับคนเนาะอาศัยคน เหมือนกันเนาะนะฮะเราก็นี่แหละ นะเขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยกันเนาะสัตว์ก็ต้องพึ่งพาคน เนาะเพราะว่าเขาอยู่กับมนุษย์เนาะนะครับเขาก็ต้องกินอยู่อย่างนี้แหละอาศัยมนุษย์ นะครับเนาะนะครับเขาอยากกลับนะครับเขาก็จะร้องอยู่อย่างเงี้ยเวลาเห็นหน้าผมเขาก็จะร้อง เนาะนะครับแต่เวลา ไม่เห็นหน้าผมปุ๊บเขาก็จะเงียบนะครับแล้วก็นอนเฉยๆแต่พอดีผมลงมา ถ่ายให้เขาเห็นเนาะนะครับพรุ่งนี้จะเอากลับแล้วเนาะนะพรุ่งนี้จะเอากลับแล้วให้เขาอยู่ในกรงก่อนนะครับไม่อยากปล่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันมีหมา แล้วก็มีแมวที่ อยู่ด้านนอกด้วยเนาะนะครับกลัวว่าเขาจะโดนกัดนะครับเราก็เลย คิดว่า ใส่กรงไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยเอากลับ นะครับเนาะนะครับตอนนี้เขาหายดีแล้วเนาะนะหายดีแล้วก็ เคสที่2เนาะนะครับที่เราเอามารักษาก็สรุปแล้วก็โอเคนะครับเนาะรักษาหายนะครับน้องแมวเป็นหายเป็นปกติ นะครับ <coughs> สามารถไปใช้ชีวิต ดำรงชีวิตของเขาอยู่ได้อีกต่อไปเนาะนะครับมาวันแรกนี่เขาซึมนะครับนอนซึมอยู่ตลอดนะครับ สังเกตได้ว่าเหมือนกับเขาไม่สบายใช่ไหมนะครับแต่ตอนนี้เขา รู้สึกว่าเขาแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีแล้วเนาะนะสุขภาพดีแล้ว นะครับแล้วก็ เราก็ภูมิใจเนาะนะที่เราสามารถรักษาเขาหายเนาะ นะครับก็เป็นสิ่งอะไรที่ น่าภูมิใจมากเนาะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับเราต้อง ล่ำลากันไปก่อนนะครับกับน้องแมวนะครับเนาะนะครับน้องแมวตัวนี้นะครับเนาะนะที่เรามารักษาเนาะนะครับน้องแมวหายแล้วเนาะนะครับน้องแมวจะกลับ ไป หาเพื่อนหาพี่หาแม่เขาพรุ่งนี้แล้วเนาะนะครับเพราะว่าพี่น้องเขามีอยู่ด้วยกัน3ตัวเนาะนะครับแล้วก็มีแม่เขานะครับสีเดียวกันนี่แหละสีใกล้ๆเคียงกันเลยเนาะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะเราต้องล่ำลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับต้นคนกินเที่ยวนะครับเนาะนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็พี่ๆน้องๆทั้งหลายแล้วก็ เพื่อน ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ